ก็สวัสดีจ้า มาใหม่นะจ๊ะ ก็แบบเริ่มมาก็ได้ mage เลยช่ำๆโอ้ก็แบบเล่น mage แบบช่ำๆตัวแม่ตัวแม่เนาะแกอะไรมาก ตัวแม่เขาเล่น mage กันอยู่แล้วอะไรมากเนาะ ตอนนี้ก็แบบรอหน้าแบนไปค่ะ รอเพื่อนแบนแบนไปกันเนาะ แบบแบนแบนไปค่ะ เราก็แบบแบนแบบมีนัยยะนะคะโรอีมูราดฝั่งตรงข้ามก็แบบแบนแบบมีนัยยะเหมือนกัน ฟอเรนตีมี่ อาญาแล้วก็อะไรอ่ะ เอโซเหรอวะ เออเอโซ แล้วตอนนี้ฉันก็เล่นตัวอะไรจ๊ะ เล่นตัวอะไรจ๊ะ ตัวอะไรจ๊ะซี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 ยุยค่ะ อยากล็อกเอ็มค่ะ ตอนนี้อยากล็อกเอ็มยุยจิตสัมผัสยุยจิตสัมผัสจำไว้ยุยจิตสัมผัส จิตสัมผัสกับตัวแม่ ไม่ค่ะเพื่อความไม่เสียเวลาละเพราะเราต้องใช้เวลาแบบมีประโยชน์ ตัดมาหน้าโหลดเลยจ้า ตอนนี้เราก็จะมีฟินิกซ์อ้อย ลอเรียลออฟฉันก็ยุย แล้วก็มีโลเป็นคิสซิฝั่งตรงข้ามก็จะมีซิป เอรันดอร์บูบาลอน อิกกี้ทอมเด็ก แล้วก็วอลไฮเลิศๆค่ะจำไว้เลิศๆเริ่มเกมมาแน่นอนค่ะ main mage และทุกคนแบบชอบมาอยู่พุ่มนี้นะคะ เราก็จะมาแย่งพุ่มกันค่ะ คือตอนนี้ฉันน้อยอ่ะ คือแบบปาฉันปาพัดได้ง่อยมากอะฉันน้อยกับตัวเองอ่ะ แบบฉันปาพัดได้ง่อยมาก มาค่ะ ศึกเลนกลางเนาะอีกี้ก็แบบเคลียร์คลิปไปฉันก็จะเคลียร์คลิปเหมือนกัน แล้วแกดูนี่นะ แกดูกบ แกดูกบ แกกบมันรวบคลิปฉันแตกแล้วฉันไม่สองอ่ะ ขอร้อง ฉันเหนื่อย ฉันท้อเลยอ่ะ ฉันฉันหน่อยอ่ะ ฉันหน่อยมาก ก็คือหลังจากกบเคลียร์ช่วยช่วยฉันเคลียร์คลิปเสร็จปุ๊บ กบก็ไปช่วยคารี่ แล้วแกดูอีกกี้ อีกกี้คือแบบมันโซนฉันอะฉันอยากไปตีปูมากเลยแต่อีกกี้ไม่ให้ฉันไปดูสิเพิ่งกดฮิวมามันตีฉันแกฉันต้องเก็บเลือดอะหน่อย แล้วฉันก็รอ creep wave สองไปรอไปช่ำๆ main ยุ้ยนะคะ กรุณาอย่าปาพัดเล่นอย่าไม่มีพัดเคลียร์ creep จะเคลียร์ creep ช้านะคะจำไว้มาแล้วก็ปาปาไปปาแบบแนวเฉียงจะได้โดนหลายๆตัว แล้วกบฉันก็รอ first blood ไปแล้วรอดกูจะไม่ไปไหนเลย อีกกี้ก็ไปเติมเลนล่างละส่วนฉันไปไหนคะตีปูค่ะซิปเวทป่าชักเมงกูจะเอาปู ปูคือสิ่งมีชีวิตที่สำคัญที่สุดสำหรับ mage แล้วก็ปาแบบเฉียงๆไป เทคนิคเวลาตีปูนะยุ้ยอะคือไปจูบกับปูเลยถ้าศัตรูไม่ได้อยู่ใกล้ๆจูบปูเลยจบๆเคลียร์ง่ายสุด ตอนนี้ก็แบบเคลียร์คลิปไปก็รอไปเนาะรอมีไฟแต่ก็ไม่น่าไฟยาวๆเพราะฉัน ฉันไม่ค่อยชอบไฟอะคือแบบฉันชอบหาตังค์ก่อนแล้วดูนี่ค่ะอีกี้อีกี้ทำอะไรคือไม่สนค่ะจะเอา creep เนาะจบอ้อยก็โหดซาซากิอยู่ไปแล้วฉันก็แบบฟิกค่ะฟิกลาดลาดแบบตัวแม่หลดเนาะมาค่ะหลังจากตบอีกี้ทอมเด็กเลนกลางไปแล้วก็ย้ายบ้านและย้ายรถมาตีเวเลนล่างแล้วก็จะมาเอามังเกอร์แต่ฉันเห็นสิ่งมีชีวิตอยู่ในพุ่มบูบารอนแอนซิปแล้วก็เอรันดอร์แล้วแกดูมังกรนะมังกรแบบมังกรยกสวยมากแล้วฉันก็ปาโดนสองตัวแต่ไม่ตายแต่อ้อยเก็บสามคือเลิศอะเลิศมากแล้วก็แบบได้มังกรไปแบบสวัสดิภาพอีกี้ก็มาปาตีเล่นอ้อยเกือบตายจะบ้า แล้วเราก็แบบจะไปเคลียร์ creep ใช่ไหมแต่เราเรียกเอาไปละโอเคไม่เป็นไรเราก็แบบ รอไปค่ะรอรอคนมาตีฟ้าอยากลาฟ้าค่ะ อุ้ยแต่ปูอยู่เอาปูค่ะจำไว้เราต้องรวย รวยเท่านั้นที่ not everything ฟินิกก็แบบตอนนี้ฟินิกเล่นดีมากเอาตรง นี่นะคะรอค่ะรอรอรอ creep แล้วก็เคลียร์ creep ไปแบบปาแบบแนวเฉียงปาเร็วแบบนี้เนาะแล้วก็เสร็จแล้ว กบก็รวบไข่ไม่สนไม่มี skill ค่ะช่วยด้วย เคลียร์ creep เลนกลางเสร็จแล้วก็ย้ายบ้านย้ายรถมาอยู่เลนล่างแล้วก็มีไฟแล้วก็โดนแวนค่ะผลักแล้วปลาอะไรปลาพาด โดดไหมไม่รู้ปลาไปก่อน แล้วก็มีไฟนะมังกรนิดหน่อยแบบเหมือนจะไม่มีคนตายนะไม่มีนะ แล้วก็แค่นั้นแหละแล้วฉันก็กลับมาเคลียร์กลาง บอกแล้วเลนกลางสำหรับ mage มันสำคัญ มันก็มาช่วยเคลียร์แล้วก็เสร็จละเราก็เก็บเลือดแล้วก็ไปเติมเลนล่างค่ะ เติมเลนล่างค่ะจำไว้ เติมเลนล่างเท่านั้นที่ not everything แต่ฉันก็แบบเห็นอะคือแบบตอนเนี้ยกบรวบสวยแกดูกบนะแกดูกบ ปึ้ม แรงๆค่ะแรงๆเลย love เลยกบแบบนี้รอบตอนเนี้ยไฟเสร็จใช่ไหมแล้วแกรอเรียวฉันคือแบบลำหนึ่งสองค่ะลำลำแต่เอรันดอร์ไม่ตายคือนางไม่ได้โฟกัสไงแล้วฉันก็เลยติดหินแล้วก็นางก็โดนบูบารอนเก็บ แล้วฉันก็เก็บคลิปกลางค่ะ อ้อยฉันก็จะไปโหนเก็บอีกกี้ถอมเด็กแหละสรุปอีกกี้ไม่ตายเกือบตายแทนไม่เป็นไร ฉันก็อยากดักนะแต่นางน่าจะไปละ แต่ก็แบบฉันก็รอเออตีปูดีกว่ารอตีปูก่อนจะมีคนมันๆเดินเข้ามาข้างหน้าสรุปไม่มีค่ะจบฉันก็ไม่มีไฟยาวแล้วฉันมาเจอเอรันดอร์กำลังตีแบบป่าก็จะลาแต่ลาไม่ทันหน่อยมาก และฉันก็มาเคลียร์รูทการ์ดกับรอเรียวที่เลนกลาง ก็เคลียร์ไปอีกกี้ก็มาปา skill ไปไม่สนค่ะจะเคลียร์ creep แล้วเราก็แบบ อยากปาผัดอะ ปาโดนหัวแบบแต่มันไม่โดนไงหน่อยนะหน่อยอะ อยากให้มันโดนๆแต่แต่เลนล่างมันจะมีไฟนะหรือไม่มีเอ่ย มีไหมอ้อยไม่มี ปักกับเวทจบ เนื่องจาก creep กลางเข้าไปเลนกลางค่ะเลนกลางเท่านั้นที่ not everything ไปคุยไม่ต้องมีแล้วกูจะเคลียร์กลาง แล้วก็เคลียร์กลางไปเคลียร์กลางเคลียร์กลาง อ้อยก็โหดไปเลยเคลียร์ไม่เสร็จเลยขอร้อง อ่ะเคลียร์เสร็จแล้วมีไฟไหมไม่มี อ่ะเราก็โหดกลับมาเอ้ยเดินกลับมาไม่โหนอ้อย ก็เดินกลับมาเช็คเรตติ้งปาพาเช็คเรตติ้ง ปาพาเช็คเรตติ้งค่ะปูม ต้นเกมอยู่อะเนาะยังไม่แรงมากก็ปาพาเช็คเรตติ้ง หลังจากนั้นก็ไปเคลียร์กลางค่ะ ก็ปาแบบเฉียงๆไปแล้วก็โดนบึ้ม ผลักไม่โดนก็ร้องฉันผลักไม่โดนฉันหน่อย ฉันก็เคลียร์ไปแล้วแกดูฟินิกฟินิกฉันแบบ แกดู minimap ฟินิกฉันคือแบบ อืมเลิศไปเล่นหลังป้อมแล้วไม่ตายเลยเก็บสาม โลด carry ที่จริงใจ love จังเลย carry แบบนี้รอบเลย ความจริง roam นางเล่นดีด้วยแหละตอนเนี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเก็บเลือดแล้วก็เคลียร์กลางค่ะ อะไรมาก ฉันก็เล่น main แบบนี้แหละเคลียร์กลาง ถามจริงเล่นเคลียร์กลางแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ใช่ แบบนี้แหละง่ายดีสุด ฉันก็แบบเช็คเรตติ้งเลนกลางสักแป๊บนึงจะมีใครมาไหม มีไหม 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 ไม่มีอีกแกไปแหละ หลังจากเคลียร์กลางไปสักพักกบฉันก็วิ่งเข้าป่าเขาไปแล้วก็จะเอาฉันก็ปาพัดไปนะกะรอลาสรุปอ้อยได้ค่ะ แล้วตอนนั้นก็มีไฟกันเล็กน้อยแต่ฉัน skill หมดอะฉันกลับมาเคลียร์กลางต่อแล้วกบฉันก็ตาย ส่วนอ้อยฉันได้มาตัวหนึ่งก็ดีนะ แล้วก็รอดด้วยฟินิกก็แบบแกดูฟินิก บุ้ม ฟินิก legendary แล้วแรงมากตอนนี้ก็ปาพัดเช็คเรตติ้งค่ะ ปาค่ะ เช็คเรตติ้งค่ะ แค่นี้แหละไปแหละ แล้วก็ทำอะไรคะกลับมาเคลียร์กลางจะเจออีกกี้กด ulti หลบค่ะ จบกดทำไมวะไม่ รีบทำไมอ่ะขอร้องเราเราก็มา เคลียร์กลาง ต้องรวยค่ะ ต้องรวยตั้งห้าสิบบาทสองร้อยบาทอีกกี้แม่งพาติดเช็คเรตติ้งอีกแบบขอร้อง ได้มาร้อยยี่สิบค่ะ จบเก็บเลือด ก็รอดูนะคะ จะมีไฟไหมอะอยากให้มีจังเลยอีกกี้แม่งอยู่ในภูมิขอร้อง กบฉันก็จะแบบนี้แบบก็อยากช่วยอะแต่กบแบบแบบไม่รู้ แล้วเราก็รอค่ะ รอคีบเคลียร์คีบเคลียร์ไปรอด เคลียร์ไปบูบาลอนมากลาง แล้วก็รอค่ะ ฟินิกกดไปละ แล้วก็ปาพัดเช็คเรตติ้งไม่แรงเลย เบามากขอร้อง หลังจากเคลียร์กลางเสร็จเลนบนฉันก็มีปัญหาฉันก็เดินมาปาพัดไปเล่นๆผลักเล่นๆ แล้วก็ปาพัดเข้าหัวเอนดอร์จบ ฟิกสิบมากดฟิกออกแบบนึง แล้วก็เดินกลับไปปาพัดเล่นๆ ปาพัดเล่นๆ แล้วก็ทำอะไรคะ ปาค่ะ ปึ้มบึ้ม แล้วก็โดนอีกกี้ค่ะ ดูอีกกี้นะคะปึ้มบึ้มบายาเราเรียกรำรำรำค่ะ บัมบัมบัมเบ้เบโบบีเดดีเจเจได้ละจบ แล้วคือหลังจากเกิดมาแป๊บเดียวรอเรียวฉันไปรับเลนกลางแล้วค่ะบึ้มบูมบายา แล้วเลนกลางฉันก็มีปัญหานิดหน่อย นิดหน่อยแหละมั้ง สิบกิ้งมาขนาดนั้นน่าจะนิดหน่อยแหละ ก็ปาพัดเช็คเรตดิ้งปา ปาพัดเช็คเรตดิ้งค่ะ เบาๆ แล้วก็โดนซิปถุยน้ำลาย ฉันก็รอไปรอปลาพัดรอปลาพัดแบบเช็คเรตติ้ง ปาไปก็เบาๆรอเคลียร์กลางต่อกบฉันก็เดินไปดูละ กบไม่ให้กลับสรุปมันจะไม่ได้กลับกันสองคนนี้แหละตรงนั้นอะ แล้วก็รอเคลียร์กลางค่ะเดี๋ยวเอากลางด้วยแหละประเด็นอะแล้วก็เอากลางค่ะ ตีป้อมจบเลนกลางแตก และหลังจากช็อตเลนกลางตอนนั้นก็มีไฟอีกเลยจนมามีเลนบนตรงนี้ แกดูนี่นะแกดูฉันแกดูฉันฟิกปุ้มเก็บสองแบบตัวแม่นี่แหละเมนยุยฟิกยัดค่ะจบ เลิศเลิศหลังจากช็อตนั้นก็ไม่มีไฟยาวมากจนรอเลี้ยวฉันมานั่งแบบเปิดไฟแล้วเปิดวงค่ะสรุป มีนิดเดียวค่ะแล้วก็จบ แต่เพื่อนฉันบอกกูไม่จบมาเนี่ยสรุปไม่ได้ค่ะ กบตายด้วยแต่ฉันอยากได้แต่ฉันโดนนี่โดนเช็คเรตติ้งไปพักค่ะ อีกกี้เช็คเรตติ้ง แรงมากแล้วฉันก็แบบรอไป แกดูดิคือแบบ คือแบบ ฉันขอแบบฟ้านะ บูม thank you เด้อ thank you เด้อ แล้วอีกี้ก็คือแบบ หน่อยแล้วฉันก็รอเคลียร์กลาง ขออนุญาตปาพัชเช็คเรตติ้งบูมเจ็บเจ็บเบาๆแสบๆและตั้งแต่ช็อตนั้นก็เพิ่งจะกลับมามามีไฟตอนจากสิบห้านาทีแกดูกบกบฉันแบบเข้าไปแล้วแล้วฉันก็ปาผัดไปเช็คเรตติ้งโดนแวนแวนเกือบตายสรุปไม่ตายค่ะ ก็พักมารอโซน dark สักแป๊บหนึ่งแล้วฉันก็อยากได้ปลาปลาแต่สรุปฉันไม่ได้ แล้วตูก็มาไล่ที่แล้วฉันก็แบบ รอค่ะ รอโซน ปาพัดเช็คเรตติ้งค่ะปาพัดเช็คเรตติ้ง บูมเบาๆ แล้วก็ชนะไฟมาแบบเลิศเลิศ เย้อีเก้ปาพัดบูมเกือบตายเจ็บเจ็บ ไปค่ะ ไปค่ะไม่ได้อะไรเลยค่ะ สวยค่ะ แล้วก็มาเคลียร์กลางรอเพื่อนเกิดและหลังจากช็อตสุดน่ารักแป๊บเดียวแวร์ฉันไปตกกับ เอ๊ะฟีนิกซ์ฉันไปตกกับแวร์ละแล้วอีกี้มาฉันดู บูมโดนแค่ปลายๆนะแกแรงมากปลายๆแล้วฉันก็แบบอยากได้อะแล้วฉันก็เดินไปเดินแบบหน้าดุ่มๆหน้าด้านๆไปเดินไปเดินไปเดินไป ulti สวยๆปูมไม่โดนบูบาลอนกด ulti ไล่ที่ขอโทษครับพี่ไปแล้วบ๊ายบาย thank you แล้วเราก็แบบมารอโซน dark เพราะว่าก็รอตีแต่เรา ขออนุญาตรี mana ค่ะ mana จะหมดขออนุญาตรีแล้วป่าเราก็ ตี dark ค่ะ ป่าเราตี dark เนาะตี dark เสร็จ ซิปก็คือแบบอืมมาไฟค่ะสรุปพวกนางแพ้แพ้แพ้นะคะ อยากปลาสวยๆอะแต่เอราดอปลงไปแล้วแล้วอ้อยฉันก็หวดไปแล้ว ได้มาแล้วแล้วก็จบค่ะ ฉันก็รอลานนะไม่ได้สักตัวเลย ฉันก็เลยทำภารกิจอันทรงเกียรติค่ะ ผลักบูบอลลอนไปให้เพื่อน แล้วฉันก็กดแข็งหลบป้อม แล้วตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็ จบไปแบบสวยงามแบบ จบไปด้วยดีค่ะแบบ Restore แบบตัวแม่ ตัวแม่ตัวมัมนะคะ ดูค่ะ ใครได้ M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  เอ้ย ใครได้ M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  ฉันอยากได้ M อ่ะ ฉันต้องได้ M สิจานี้ฉันต้องปฏิฐานว่าฉันต้องได้ M ดูสิใครได้ M ใครได้ ใครได้ ดู ฉันแน่เลยอ่ะ มันไม่แปดสี่หรอ ไม่ได้ค่ะ ที่สอง ใครที่หนึ่งเอ่ย ฟินิกแน่เลย ตอนนี้ฟินิกเล่นดีอ่ะ อ่า ได้เหรียญทองมี ลด ใครเอ่ย ฟินิกจริงด้วย ลดค่ะ เจอกันใหม่นะ เดี๋ยวกลับมาลงคลิปเรื่อยๆ อันนี้ก็แบบฝึก ฝึกภาพฝึกลงด้วย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะ ชอบก็ยังกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ จบมัว บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่